สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ วันนี้มิงจะมาอัปเดตค่ะ หลังจากที่มิงเนี่ยใช้เครื่องกรองน้ำ Philips AUT หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ไปนะคะ ว่าหลังจากใช้มา เจ็ด เดือนกว่าๆเนี่ยเป็นยังไงมั่งโอวัลตินแก้วนี้นะคะ มิงก็ชงจากเครื่องกรองน้ำ Philips นะคะ ก่อนอื่นนะมิงต้องบอกไว้ก่อนว่ามิงใช้จริงนะคะ เครื่องเนี้ยมิงใช้ทุกวันเลยนะ เพราะว่ามิงติดตั้งเขาในครัวเลยค่ะ แล้วก็มิงอยากจะมาบอกข้อดีเขาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะมาบอกข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมอีกนะคะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อเครื่องนี้อยู่นะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ในช่วง เจ็ด เดือนกว่าๆที่ผ่านมานะคะ มิงใช้เครื่องนี้ทุกวันเลยนะ เพราะว่ามิงต้องใช้ทำอาหารทุกวันทุกมื้อค่ะ แล้วก็มีการใช้ดื่มน้ำด้วยนะคะ รสชาติของน้ำนะคะ ก็อยากจะบอกว่าก็คือน้ำเปล่าอะค่ะ ไม่มีกลิ่นไม่มีสีนะคะ ไม่มีตะกอนอะไรเลยนะ และดีไซน์เนี่ยก็ยังชอบเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเขาไม่กินพื้นที่ค่ะ ใช้แรงดันน้ำเนี่ยปกติไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟนะคะทำให้ประหยัดค่าไฟอยู่แล้วนะ และข้อดีที่มิงประทับใจมากๆเลยนะ ก็คือน้ำสะอาดค่ะ รสชาติเนี่ยไม่เปลี่ยนนะคะ ถึงจะใช้มาหลายเดือนเนี่ยก็ยังคงคุณภาพเหมือนวันแรกค่ะ ข้อที่สองนะคะคือใช้ง่ายไม่ต้องบำรุงรักษาเยอะค่ะ แค่คอยเปลี่ยนไส้กรองตามระยะเวลาเนี่ยก็จบแล้วค่ะ ข้อที่สามนะคะ เรื่องราคาค่ะ เมื่อเทียบกับน้ำดื่มขวดแล้วนะคะ ประหยัดกว่าเยอะค่ะ แล้วก็ช่วยลดพลาสติกด้วยนะคะ แต่ว่าก็จะมีข้อเสียอยู่เรื่องนึงนะคะ มีอยู่ช่วงนึงอ่ะแถวบ้านมิงอ่ะน้ำเขาแบบไหลน้อยมากๆนะ ทีนี้เนี่ยเวลามิงอ่ะจะใช้น้ำจากเครื่องกรองน้ำเวลาจะทำความสะอาดผักหรือว่าทำกับข้าวใช่ไหมคะ ในช่วงวันนั้นนะคือน้ำเขาจะไหลน้อยแบบ น้อยมากๆ เพราะว่าบ้านมิงไม่มีปั๊มน้ำนะน้ำมันก็เลยไม่ปั๊มขึ้นมา น้ำที่ได้จากเครื่องกรองก็เลยช้านิดหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดบ้านใครมีปั๊มน้ำนะก็ไม่มีปัญหาแบบมิงนะคะสำหรับระยะเวลาการเปลี่ยนไส้กรองนะคะ ของมิงอ่ะก็ใช้มา เจ็ด เดือนนิดๆนะคะ ก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนไส้กรองนะคะ จะมี สอง ตัวนะที่จะต้องเปลี่ยนภายใน สิบสอง เดือนนะคะ แล้วก็จะมีอีก หนึ่ง ตัวนะคะ ที่จะเปลี่ยนภายใน ยี่สิบสี่ เดือนนะไส้กรองหาซื้อง่ายนะคะ ก็เข้าไปดูนะในหน้า Official ของ Philips ได้เลยนะคะใน Shopee นะ เพราะว่ามิงก็จะสั่งจาก Shopee เหมือนกันนะคะ แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่แถวบ้านมิงอ่ะเขาทำท่อนะ ทีนี้เนี่ยเวลามิงเปิดก๊อกน้ำนะคะก๊อกน้ำปกตินะ ก็คือจะมีเศษอะไรเล็กๆน้อยๆออกมา ซึ่งมิงไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวกับการทำท่อด้วยหรือเปล่านะ ช่วงนั้นนะคะ มิงก็เปิดน้ำนะเอ่อจากเครื่องกรอง Philips ตัวนี้นะคะ ใช้นะทั้งล้างหน้าแปรงฟันนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวล้างผักแทนก๊อกน้ำเปล่าๆไปเลยนะคะสำหรับตัวมิงนะ อันนี้คือประสบการณ์การใช้ของมิงเองนะคะ มิงว่าถือว่าดีเลยนะ มิงเลี้ยงแมวด้วยใช่ไหมคะ เลี้ยงแมวเลี้ยงน้องหมาอะไรอย่างเงี้ย มิงก็จะให้เขาดื่มน้ำที่สะอาดด้วย มิงก็จะใช้เครื่องกรองน้ำเครื่องนี้นะคะ หรือว่าเวลาที่มิงจะทำกับข้าวล้างผัก หรือว่าทำกาแฟทำโอวัลตินอย่างแก้วเนี้ยเนี่ย อันนี้มิงก็ใช้เครื่องกรองน้ำตลอดเลยนะ แต่ว่าสำหรับใครนะที่ต้องการที่จะใช้น้ำเนี่ยสำหรับดื่มอย่างเดียวเลยนะคะ คือเอาไว้สำหรับดื่มเลยเนี่ยทาง Philips เขาก็จะมีเครื่องกรองน้ำแบบ อาร์ โอ ให้นะ ซึ่งเครื่องกรองน้ำแบบ อาร์ โอ นะคะ ก็จะกรองได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับดื่มนะคะ แต่ว่าจริงๆเครื่องนี้ก็ดื่มได้นะ เพราะว่าค่า ที ดี เอส นะคะของเครื่อง อาร์ โอ เขาอาจจะมีค่าที่ต่ำกว่านะคะ สรุปนะคะหลังจากที่มิงใช้เครื่องกรองน้ำ Philips นะคะ รุ่น เอ ยู ที หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ มาเป็นระยะเวลากว่า เจ็ด เดือนนิดๆนะ มิงอะประทับใจนะ แล้วก็รู้สึกว่าการที่เราจะทำอาหารนะคะ หรือว่าล้างผักล้างผลไม้เนี่ยเรามั่นใจได้มากขึ้น ก็อย่างที่บอกนะคะ น้ำประปาเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ ตามที่การประปาบอกนะ แต่ว่าใจเราอะเราไม่รู้เลยอะค่ะว่าท่อที่เขาส่งผ่านน้ำมาเนี่ยมันสะอาดมากเพียงพอหรือเปล่านะคะ การมีเครื่องกรองน้ำเนี่ยก็ช่วยกรองสิ่งต่างๆ หรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆ ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยทำให้เรามั่นใจได้ว่าน้ำที่ออกมานะคะ ไม่ว่าจะการทำกับข้าว การล้างผัก การใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นสะอาดมากขึ้นนะคะ ซึ่งมิงใช้มาแล้วมิงก็รู้สึกว่าคือเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของมิงนะคะแล้วก็รู้สึกว่าราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพง ราคาน่ารักมากนะคะสำหรับเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้นะแล้วก็ติดตั้งเองง่าย ซึ่งมิงก็ติดตั้งเองนะคะ เครื่องนี้ไม่ได้จ้างช่างไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ผู้หญิงก็สามารถติดตั้งได้ก็ถ้าเกิดใครนะคะสนใจนะ แล้วก็อยากจะดูว่าเอ๊ะเขาติดตั้งยังไงเดี๋ยวมิงก็จะลงลิงก์นะคะ คลิปที่มิงรีวิวการติดตั้งนะตอนได้เขามาใหม่ๆนะคะ ให้ดูนะคะ ซึ่งมิงรีวิวไว้ละเอียดมากๆเลยนะ เพราะว่ามิงอยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถติดตั้งเองได้ที่บ้านง่าย ๆนะคะ ก็มิงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครนะที่กำลังมองหาเครื่องกรองน้ำดีๆอยู่นะคะ ราคาไม่แพงติดตั้งง่ายไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะคะ Philips นะคะ เอ ยู ที หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ มิงก็ลองให้แล้วนะคะ แล้วก็ติดตั้งให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็ใช้มา เจ็ด เดือนกว่าแล้ว ก็ลองดูเป็นการตัดสินใจนะคะ ว่าเอ๊ะเหมาะกับเราไหมแล้วก็เหมาะกับชีวิตประจำวันที่เราจะต้องทำอาหารหรือว่าพอดีกับความต้องการของคนในครอบครัวหรือเปล่านะคะ มิงก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่กำลังดูรุ่นนี้อยู่นะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็อย่ามิงลงลิงก์นะคะ เอาไว้ให้นะคะ ทางด้านล่างของคลิปนะคะ แล้วก็ช้อปปิ้ง YouTube นะคะ ก็คลิปนี้นะมิงก็ขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ามิงฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แบบคลิปไม่ได้ยาวมากนะ แค่มาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นไงบ้าง